บ้านกกอกจะมีหมายจับไหม นะครับนะวันนี้ผมก็ได้คุยกับทางคุณอัจฉริยะเพื่อนผมตอนนี้ก็ไปจัดรายการทาง YouTube ช่อง ชมรมช่วยเหลือเหยื่อ V2 ใครอยากจะตามคุณอัจฉริยะก็ไปตามทาง YouTube นะวันนี้ผมก็คุยกับคุณอัจฉริยะเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ส่วนการดำเนินการ แล้วก็อะไรนะเขาเรียกอะไรการดำเนินการอะไรต่างๆของคุณอัจฉริยะกับผมนี่คนละส่วนกันแต่เรายังมีความเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ความสัมพันธ์แนบแน่นเหมือนเดิมอัจฉริยะก็ไปจัดอยู่ทาง YouTube ถ้าใครอยากตามก็ผมช่วยประชาสัมพันธ์ให้ก็คือชมรมช่วยเหลือเหยื่อ V2 ก็ไปฟังคุณอัจฉริยะก็ผมก็มีการถามเกี่ยวกับเรื่องบ้านกกอก คุณอัจฉริยะก็ นะครับ คุณอัจฉริยะ นะครับเขาก็ได้พูดถึงเรื่องบ้านกกอกเขาติดตามคดีน้องชมพู่อยู่ เท่าที่ผมทราบจากคุณอัจฉริยะบอกว่า นะ ตำรวจยังทำงานอยู่ เพราะฉะนั้น แม่น้องชมพู่อย่าเพิ่งสิ้นหวังนี่ทราบจากคุณอัจฉริยะนะ ส่วนเรื่องอื่นก็ให้คุณอัจฉริยะแถลงข่าวเอง นะครับเรื่องน้องชมพู่นะครับ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับ สรุปใครผิด คะอาจารย์คดีชมพู่คุณอัจฉริยะเขาบอกว่า เร็วๆนี้ นะอาจจะไม่เกิน14พฤษภาคมนะ ก็จะมีความคืบหน้านะฮะนะก็ให้คุณอัจฉริยะเขาแถลงข่าวเอง นะครับเดี๋ยวผมแถลงข่าวไปแล้วเดี๋ยวมันจะเกินหน้าเกินตาไปจะผิดใจกันก็เดี๋ยวให้คุณอัจฉริยะ นะก็คอยติดตามทาง YouTube เขาช่อง ชมรมช่วยเหลือเหยื่อ V2 นะครับไม่ได้หายไปไหนนะอัจฉริยะยังอยู่เหมือนเดิม นะครับแต่ สบายๆนะครับ จ้างเรียนจ้างสอบแทนน่าละอายจริงๆวันนี้ก็มีข่าวที่คุณศิระเขามาเล่น ศิระเจนจาคะนะประธานกรรมาธิการกฎหมายเขาก็ นะปูดเรื่องที่ว่าคนในพรรคของเขาเนี่ย เป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีคนหนึ่ง ปรากฏเรียนปริญญาเอกอยากจะเป็นด็อกเตอร์แต่ดันเสือกไม่ได้ไปเรียนไปสอบเองดันเสือกให้ลูกน้องไปสอบแทน นะครับคุณศิระเขาแฉนะครับวันนี้ผมเจอคุณศิระที่งานศพ ไปเจอกันโดยบังเอิญไปงานศพพ่อเพื่อนผม นะคุณศิระเป็นประธานผมเลยถามว่าคุณศิระเป็นแหล่งข่าวผมถามคุณศิระ เรื่องที่คุณแฉเนี่ยกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีพรรคคุณเนี่ย เป็นเรื่องจริงเท็จเขาบอกเรียบร้อยแล้วครับคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐมีมติ เชิญไอ้คนนี้ออกแล้วครับ เพราะอะไรทำเสียเสื่อมเสียชื่อเสียงของพรรคปลดออกทุกตำแหน่งในพรรค นายคนนี้เราไม่ต้องเอ่ยชื่อมันแล้วเพราะพูดไปก็สังคมไม่ได้ประโยชน์ เราก็คือไอ้กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีคนหนึ่งเนี่ยอยากเรียนปริญญาเอกที่รามคำแหง เสือกให้ ลูกน้องซึ่งเป็นตำรวจไปสอบภาษาอังกฤษแทนโดน นะรามคำแหงจับได้ เขาก็เลยร้องเรียนมาที่พลังประชารัฐว่าเฮ้ยนี่คนพรรคของคุณนะ อยากจะจบปริญญาเอก นะดันเสือกให้ลูกน้องไปเรียนไปสอบแทนได้ไงไอ้นั่นก็เป็นข้าราชการเป็นตำรวจ นะ เสือกไปสอบแทนลูกพี่ นะครับนะสุดท้ายวันนี้นะเรื่องที่คุณศิระเจนจาคะเขาแฉก็ประสบความสำเร็จนะ เรียบร้อยก็นะ ก็จัดการคนในพรรคตัวเองเรียบร้อยก็วันนี้ก็ได้ข่าวว่าเสนอนายกเซ็นปลดทุกตำแหน่งไม่ว่าจะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีหรือตำแหน่งอื่นๆในพรรคพลังประชารัฐ นี่แหละครับ เป็นตัวอย่างเขาเรียกว่าสันดานนักการเมืองบางคนผมไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรเพราะฉะนั้นมึงก็ไม่ต้องมาแจ้งความกูเบื่อแล้วไอ้ห่ารับแต่หมายศาลแต่คดีหมิ่นประมาทเนี่ย ประจานคนชั่วคนเลวแม่งต้องเป็นจำเลยต่อศาลเหนื่อยมากเลย มันแปลกนะไอ้คนเทาๆคนชั่วชั่วคนอะไรต่างๆเนี่ยมีกฎหมายคุ้มครองแต่ไม่ค่อยมีอะไรคุ้มครองคนอย่างพวกผมเนี่ย ผมก็แฉไอ้พวกเทาๆทั้งหลายก็ต้องโดนฟ้องโดนอะไรอ่ะ ไอ้พวกห่าเนี่ยมันไม่ชอบชี้แจงผ่านสื่อหรอกมันชอบไปฟ้อง เพื่อปิดปาก นะนี่แหละครับ นะงานนี้ก็ต้องยกเครดิตให้ ศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการกฎหมายที่ร้องเรียนคนในพรรคตัวเองจนจบไปแล้ว เรื่องต่อไปก็ต้องฝากไปยังมหาวิทยาลัยรามคำแหงผมจบที่นี่ครับ ฝากอธิการบดีว่าต้องดำเนินคดีกับคนที่เข้าไปสอบแทนแล้วก็ดำเนินคดีกับกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีถ้ามีส่วนในการจ้างไปสอบแทนนะครับ ต้องดำเนินคดีนะครับฝากมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยผมในฐานะศิษย์เก่ารามคำแหง รหัส24จบ27นะครับ ฝากนะครับ ฝากท่านอธิการบดีนะครับต้องรักษาชื่อเสียงมหาวิทยาลัยต้องดำเนินคดีกับคนที่เป็นตำรวจเข้าไปสอบแทนคนอื่น นะเซ็น ลายมือปลอม เซ็นปลอมลายมือชื่อ ลูกพี่เข้าไปสอบแทนมันผิดกฎหมายชัดเจน นะทั้งปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอมทั้งอะไรต่ออะไรต่างๆมันกฎหมายมหาลัยเยอะแยะมากมาย นะจ้างวานใช้ก็ผิด เพราะนั้นก็ฝากมหารามคำแหงต้องแจ้งความดำเนินคดีถ้าไม่แจ้งเนี่ย ก็ฝากศรีสุวรรณจันยาไปร้องเลย นะนักร้องชื่อดังศรีสุวรรณจันยา นะครับเห็นวันนี้ก็มาให้สัมภาษณ์ว่า นะ ที่เขาไปร้องเรียนคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานักเล่าข่าวนั้นเขาบอกว่ารับเรื่องเรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างการสอบสวนอะไรก็ว่าไป ศรีสุวรรณจันยาเนี่ยร้องสรยุทธ์ เรื่องการกลับมาจัดรายการหลังจากออกจากคุกเนี่ยได้รับการพักโทษคุณก็ไปร้องเรื่องนี้ด้วยศรีสุวรรณ คุณไปเอาข้อมูลเลยถ้าคุณบอกไม่มีข้อมูลคุณไปเอากับศิระเจนจาคะ แล้วคุณก็ไปร้องเลยว่าให้รามคำแหงดำเนินคดีกับตำรวจที่ไปสอบแทนกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีด้วยไหนๆก็คุณยังร้องสรยุทธสุทัศนจินดาได้คุณก็ต้องร้อง กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีและพันตำรวจโทที่ไปสอบแทนลูกพี่ แล้วคุณต้องร้องเรียนด้วยให้รามคำแหงแจ้งความถ้ารามคำแหงไม่ดำเนินคดีอะไรเลยก็อาจจะโดน157ก็ฝากไว้ นะครับอ๋อมีรามคำแหงรหัส34จบ40ยินดีครับ นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องนี้นะครับ มหาวิทยาลัยรามคำแหงก็ต้องดำเนินคดีกับตำรวจที่ไปสอบแทนดำเนินคดีกับคนที่ จ้างให้มาสอบแทนด้วย อย่าปล่อยให้ คนชั่วลอยนวลซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ากันว่าคนชั่วเนี่ยหมายถึงใครเพราะผมไม่ได้เอ่ยชื่อ นะมึงก็ไม่ต้องมาแจ้งความเพิ่มเพราะกูเยอะแล้วกูโดนอยู่2คดีเนี่ย กูแฉเนี่ย นะแฉพวกสายโจรทั้งหลายเนี่ย แฉพวกไอ้วิ่งเต้นล้มคดีเนี่ย นะไอ้คนที่วิ่งเต้นล้มคดีที่ผมแฉเนี่ย ศาลออกหมายจับนะแม่งยังไปฟ้องศาลนะหาว่าผมหมิ่นประมาทมันคิดดู เพราะฉะนั้นเนี่ยนะกฎหมายปัจจุบันนี้มันคุ้มครองไอ้พวกคนเทาๆชั่วๆเยอะ นะครับ เอ่ยชื่ออะไรมันก็ไม่ได้นะ ผมไม่ฟ้องไอ้พวกนี้พวกที่มีหมายจับพวกอะไรเนี่ย โดนคดีวิ่งเต้นล้มคดีโดนอะไรต่างๆเนี่ยมันยังฟ้องเราได้นะคิดดูนะ คนพวกนี้แปลกนะมันยังไงมันไม่ชอบชี้แจงผ่านสื่อมันชอบฟ้องปิดปาก อันนี้ก็เล่าให้ฟังแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ถ้าศาลเขาตัดสินว่าศาลอาญาตัดสินว่าผมมีความผิดผมก็ติดคุกไป นะครับผมคงไม่แหกคุกหรอกผมก็จัดรายการเหมือนคุณสรยุทธ์ในเรือนจำ ก็อาจจะได้รับการลดโทษเร็วเพราะคุณสรยุทธ์จัดรายการก็ได้รับการลดโทษเร็วถ้าผมเข้าคุกผมก็จัดรายการ นะวิเคราะห์ ข่าวเด่นคดีดัง ชาวเรือนจำจุกรูคุณสรยุทธ์ยังทำได้เลย นะ6 ปี 24 เดือนยังเหลือปีเดียวผมก็ติดคุกไปแล้วผมก็ไปจัดรายการเหมือนคุณสรยุทธ์เดี๋ยวก็ออกมา ใส่กำไลข้อเท้าข้อตีนออกมาก็จัดรายการใหม่เหมือนกันก็จัดได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมเนี่ยจะเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปไม่สนใจ นะครับ นะครับมีอะไรอยากถามก็ถามนะ นะครับเชิญนะครับ